สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซนครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิที่ไม่มีสระอีครับ
นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมสิ่งที่เรารอคอยก็มาแล้วนั่นก็คืออะไรภูมิ
ครับ นั่นก็คือ Official Trailer ของหวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
จอ มโอเคครับซึ่งเดี๋ยวเราวันนี้จะมาดูกันว่าพอเป็นเราเป็น
ฮะ
teaser แบบของตั่วผู้ใหญ่จอมของตัวโยธินมาแล้วแต่วันนี้เราจะมาดูเป็น
ใช ของตัวโยธินเองเนี่ย มา
trailer เต็มๆ
trailer เต็มๆเลยฮะ
จะเป็นยังไง
ครับ
นะครับผมพร้อมไหมน้องภูมิ
ไปผมว่าเราไปดูเลยดีกว่าไหม
ไปดูเลยดีกว่าไปครับ
ไป
มา1 2 3 let's go
โอ้โหเปิดมาอยู่ที่ชนบทเลยนะครับ
นะครับ
โอ้โหเปิดมาครับ
นี่
ผมโยธิน เรียนไม่จบม.6 เพราะมีเรื่องกับ
เรียนไม่จบม .6 อ่ะ
ครับเรียนจบม .6 ครับ
แล้วยังไปมีปัญหากับลูกสอสอจนพ่อต้องส่งผมมาอยู่กับผู้ใหญ่จอม
นี่คือเหตุผลที่โยธินย้ายมาที่นี่ฮะ
ที่โพชัย
ใช่
โพชัย
โพชัย
โพชิสโพชัยโพชิอะโพชปะจะ
ไม่ใช่จะโพชีนะ
เอาไปชิวไปชิวไปชิว
อะโพชัยโพชัย
โพชัย
โพโพ
โพชัย
เมื่อเด็กแสบเมืองกรุงถูกส่ง
โพโพโพ
ครับ
ไปเรียนเมืองนอก
เมืองนอกเอ้านอกเมือง
นอกเมือง
นอกเมือง
เฉย
บ้า
มันเป็นนอกเมืองเฉยเลย
นายต้องไปโรงเรียนทุกวันห้ามขาดลามา
ไม่รู้ฮะ
โอ้โ
อุ้ยเข้าวินเข้าวิน
สายและต้องสอบให้ผ่านทุก
ห
เข้าวินนิด
วิชา
โอ้
นึง
นายเล่นโทรศัพท์ได้วันละ2
โห
ชั่วโมงเท่านั้น
โอ้ย
ความวุ่นวายจึงมาพร้อมกับข้าว
ยังไง
เฮ้ยมานอนโพชัยวันแรก
โอ้โห
คนนอนอยู่ไม่รู้เลยไง
โอ้โห
ถ้าอยากจะนอนก็กลับไปนอนที่
รู้ไหม
ไม่รู้
ทำไมถึงมานอน
กรุงเทพนู่น
ง่วง
อ๋อโอเค
<laughs> ไอ้พวกเด็กแสบ
เออ
ไอเด็กพวกนั้นมันเป็นใครอ่ะก็เพื่อนร่วมบ้านนายไง
เอ้าพวกเด็ก
นี่หมายความว่าผมจะต้องอยู่กับไอ
ในบ้านคุณเหรอครับ
เด็กในบ้านผมครับผม
เด็กพวกนั้นนะนะ
โอ้โห
ดูแล
นายอยู่ไปฉันก็อยู่กับฉัน
ไม่ไหวเลยเด็กสามคนนั้นอะ
เออ
เก่งนักหรือมึง
เอ้าเกิดอะไร
โอ้โ
ผู้ใหญ่รู้สิว่า
ขึ้นฮะ
ห
เด็กเหลือขอเนี่ยมันทำอะไรกับลูกผม ก็ต่อยเขาทำไมโอ๊ตมีเรื่องอะไรกันโอ๊ตมันทะเลาะกับพี่จอม
โหดุจัด
ไม่เด็กๆเขามี
หลังบ้านพี่
อ๋
ปัญหาเราก็ต้องไป
ถ้าเกิดว่า
อ
เคลียร์เราเป็นคนดูแล
พี่เห็นไอโอ๊ตมันกลับบ้านมานะ
อ๋อโอเค
เออ
พี่จับมันไว้เลย
ให้จับไว้เลย
ย้ายไปไหนพี่ โอ๊ตกลับมาหาอะไรจริงเหรอผมกลับมาเก็บของไปอยู่ที่อื่นต่างหาก
เอาโอ๊ตกลับมาแล้วเหรอ
ดี บ้านจะได้กว้างขึ้น โชคดี
โชคดีโอ้โชคดี
ให้สมกับเป็นซีรีส์วายป่วงแห่งปี
เอ้าซีรีส์วายป่วงนะ
ป่วงไง
ไม่ได้วายหรอกวายป่วงทุกคน
จะได้วายป่วงก็คือปั่นสนุกสนาน
ใช่ฮะ
นะครับ
โอ้โหนี่
ยังไง
โยธินโดนเปิดที่โรงเรียนเอ้าแซก่
โอ้โหนี แซกมาเจออันนี้คือมาเจอโยธินที่รถใช่ไหม
ใช่ฮะ อุ้ย
โอ้ยโอ้โห
พี่แพรพี่พลอยน้อย
เขามีโมเมนต์
เอ้าพี่ 27
นะ
ทำไมคุณถึงอยากมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ
คือ
ฉันแค่อยากรู้ความ
เมื่อกี้คือตัวติดเขาพุงใหญ่
ก็เวลาที่ฉันช่วยชาวบ้านเนี่ย
ต้องภูมิก็พุงใหญ่วันนี้กินเยอะออก
ฉันรู้สึก
อะไรนี่โอ้โหผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่แล้ว
ไม่ได้ ครับ
ทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านที่ดี
ด้วยความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่
ดูแลประชาชน
เออ โห
ไอ้ผู้ใหญ่จอมันมายุ่งอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เสียไพศาล
พอ
อะไร
ปะ
เนี้ยเหมือนหนังบู๊เหมือนกันนะ
ที่ฉันลงทุนไปแล้วไม่ได้กำไรฉันจะ
ใช่
โอ้โห
ไม่ลงทุนในธุรกิจนั่นอีก
โอ้อุ้ยอุ้ยอสมเล็กอสมเล็ก
จริงครับ ที่หลังคุณจะทำแบบนั้นอีก
โอ้โห
ถ้าเขายิงคุณขึ้นมาจริงๆอ่ะ คุณจะทำยังไง
คุณจะทำยังไง
ทำยังไงทำไม่เป็นไร
นายเป็นห่วงฉันเหรอ ก็ใช่น่ะสิ
ก็ใช่สิ
หัวฉลาด
เออ
เอ้ย
จะแข็งแค่ไหนแต่ใจกับอ่อนซะแล้ว
ใจอ่อนซะแล้ว
ใจอ่อนซะแล้ว
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยแอบหลงรักโยธิน
โอเค
โอ้
สุขไปด้วยกันอ่ะโอเค
มาแล้ว โอ้ I love you
I love you จริงๆไม่ได้หรอกนี่
อุ้ยอุ้ยผู้ใหญ่จอม
โอ้โหพี่หอมกงหอมแก้มด้วย
ฟินฟินเลยตาโตเลย
ตกใจไง
ครับ
เราก็หอมจริงเกิน
เฮ้ย มันไม่ใช่ปลา ทุกคน
มันคืออะไร
มันคืออะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าคืออะไร
นะครับมันไม่ใช่ปลา
มันไม่ใช่ปลาฮะ
แล้วมันคืออะไร
ถูกต้อง
นะครับ
ตืดตืด
เรา
ตืดตืด
เฮ้ยอันเนี้ย
ตืด
คือจริงๆแล้วอ่ะคือเขาบอกคัดแล้วแต่เขายังไม่กดแล้วน้องภูมิเล่น
ไม่มีในบท ถูกต้อง เดี๋ยวผมเล่นต่อ
น้องภูมิเล่นต่ออ่ะ
นอกบทฮะ
อ่ะนี่แค่คร่าวๆครับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับโอ้โห
มา ก็นิดหนึ่งครับ
คือจะบอกว่าน้องภูมิเล่นซีนอะไรพวกเนี้ยน้องภูมิทำจริงจังมาก
เอ้าแน่นอนฮะ
เวลาหอมนี่คือจมูกแทบหลุด
คือผมก็ทำให้มันแบบอิงกับชีวิตจริงไง
คุณก็อินเกิน
อินจริง
อันน่าแต่สนุกมากครับสนุกมากๆอยากให้ทุกคนดูกันจริงๆนะครับคือขนาด
สูงมากๆใช่ฮะ
trailer สนุกขนาดนี้ enjoy ขนาดนี้นะครับอย่างที่บอกนี่คือซีรีส์วายป่วงแห่งปี
เออ ใช่ วายพ่วง ปูนใช่แล้วแล้วทุกคนจะได้เห็นครับตัวละครที่ตัวละครลับที่เราเสริมมานะฮะโอ้โหจะมีนะอาสมเล็กเนาะแล้วเสี่ยไพศาลนะพี่แพรพี่พลอยน้อยแล้วก็พี่สองเจ็ดนะครับที่ทุกคนจะได้เห็นเพิ่มเติมฮะ
นะครับ ครับ ครับ ถูกต้องนะครับต้องฝากทุกคนติดตามทุกนักแสดงทุกตัวละครติดตามว่า
ครับ
นะครับผมผู้ใหญ่จอมกับโยธินเขาจะรักกันได้ยังไง
ครับ
นะครับผมโอเคนะครับผมอย่าลืมติดตามกันที่ไหนครับน้องภูมิ
ฮะ ครับ ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สามทุ่มครึ่ง ทางช่อง Workpoint นะครับแล้วก็สามารถรับชมได้ที่ไหนครับ
นะ rerun กันนะครับผมเป็น uncut version พิเศษพิเศษนะครับผมได้ที่
ฮะ
YouTube ของ Idol Factory ครับแล้วเจอกับพวกเรา2คนกันได้นะครับผมใน
Factory นะครับ
EP แรกในวันที่ 16 ถูกต้องนะครับผมแล้วเจอกันกับพวกเรา2คนสวัสดีครับ
6 พฤษภาคมนี้เลยนะครับ บ๊ายบา
เย้
ย